การออกกำลังกายส่วนใหญ่นั้นเราจะนึกถึงการวิ่ง การเต้นแอโรบิก และจะเน้นไปที่แขน ขา สะโพก แต่วิดีโอนี้จะเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ คือการออกกำลังกายบริหารสมองนั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะท่าแรก ท่าเมตตา ทำให้สมองตื่นตัวเร็ว ท่าที่สอง ท่ากรุณา ทำให้มีความตั้งใจ คิดดี ทำดี ท่าที่สาม ท่ามุทิตา สื่อสารดี ฟังดี ท่าที่สี่ ท่าอุเบกขา เฉยรู้และปล่อยวาง ทำค้างไว้สามวินาทีนะคะ การบริหารสมองคือการบริหารร่างกาย ในส่วนที่สมองควบคุมโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ ซึ่งเชื่อมต่อกับสมองสองซีกไว้ด้วยกัน ให้ประสานกันแข็งแรง และทำงานคล่องแคล่ว คุณมีอาการเหล่านี้ คิดช้าๆ หลงหลงลืมลืมๆ อาการเหล่านี้บ่งบอกว่าคุณต้องรีบมาบริหารสมองแล้วค่ะ มาบริหารสมองก่อนที่คุณจะเป็นโรคความจำสั้นถามหากันนะคะ หรือจะเล่นเกมบริหารสมองกันได้นะคะ ชื่อเกมว่าท่าจีบ ลองไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการออกกำลังกายท่านี้นะคะ เป็นท่าที่กระตุ้นให้เซลล์ประสาท สัมผัสระหว่างตากับนิ้วนะคะ เพราะเราจะต้องเปลี่ยนด้านนะคะ ระหว่างจีบกับ แอล นะคะ การออกกำลังกายสมองไม่เพียงแต่ทำให้สมองปลอดโปร่ง แต่สามารถทำให้เรามีความจำดีขึ้น และทำให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ